ฝากบ่
แม่น
เอฟ ซี จากอำเภอบ้านไผ่ครับ เดินทางมาฮอดบ้าน มาจากบ้านแดงบ่ครับ
บ้านแดง
บ้านแดงก็อยู่ใกล้ๆนี่
ตำบลจามนี่ล่ะ
ครับเพิ่นมางาน
บ้านบ้านน้องพูดตำบลไหนล่ะ
ตำบลจานครับ
เออใกล้ๆมางานศพเลยเลย
เพิ่นมางานศพก็เลยแวะมา ครับ
ลาคนบ้านใดสั่นอยู่ทางพุ่นบ่
ผมกับคนบ้านนี่แหละครับ
แล้วพ่อเว้าไปไปล่ะ
ศรีสะเกษครับก็เว้าสำเนียงนี้ครับ
ได้แล้วก็อยู่นี่เด้แม่แล้วอยู่บ้าน
บ้านเราอยู่บ้านแม่ได้ไปอยู่พุ่น
บ่
ห้าสิบกว่าปี โอ้แม่แม่อุ๋งอิ๋งบ่ทันแก่เนาะนี่แม่นผู้นี่แม่นบ่
ครับ
แกยังหลุดหน่อย
โอ้
แล้วเห็นพออยู่ไส
ใส่พ่อเด้ล่ะน่ะ
อันนี้พอ
ใส่นี่บ่
ไป
พ่อจริงนี่นะ
ครับ
บ่
ยาย
นึกว่าเป็นพ่อเอกหมอลำนะ
โอ้ยผมเป็นพระเอกหมอลำ
เบิ่ง
ว่ามันน้องมัน
อยากลำเป็นอยู่ลำบ่เป็นครับ
บื้อ
หน้าตาคือพระเอกหมอลำบ่ครับ
นี่
โอ้เพิ่นว่าคือพระเอกหมอลำ
นึกว่ามันผู้อื่นแบบนี้
อืมนึกว่ามันสมาคมเนาะว่ามันหัวหน้าพุ่น
น้องเป็นหยังกันเลย
เดี๋ยวครับแป๊บนึงเพิ่นอาบน้ำอยู่
อืมมันอาบเลย
มื้อแลงไปอำเภอเดช
ไปน้ำลูกบ่ล่ะ
ก็ไปทุกมื้อครับขับรถ ไปตั้งแต่มื้อแรกตั้งแต่ไปอยู่น้ำสาวน้อยพุ่นล่ะครับ
สนุกเอาเงินเนาะดังคักดังทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ไปล่ำ
มื้อแลงบ้านกุดประทาย กุดประทายอำเภอเดชครับตำบลกุดประทาย เดชอุดม
จังว่าถือเลขนะ
ถึงเลขบ่ครับ เลขออกบ่หั่น
ออกแต่ตัวเก่า
แล้วมันที่หนึ่งไม่ได้จ้างไปล่ำ
เต็มปวดมันก็ได้ซื้อหรอกเลขดัง
เลขเลขดังบ่
แม่นตามบ้านซื้อว่าอะไรเลย
หกศูนย์กับสองศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์มื้อนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานครับ ผู้บ่หมานก็งวดหน้าเอาใหม่ครับ
ท่านเดชอุดมไปเข้าเรียนตอนแล้วเนาะแล่น
ครับอำเภอเดชก็
แม่น
ทางดีครับ
ไปไปเซ็นไปเป็นบ้านพายุ
เส้นไปกันทะลักแล้วก็เส้นสองสี่ครับ
เรียวมันสำบาย
บ่แล่นไปฮอดแยกพุ่นล่ะ
สี่แยก
การช่างพุ่นล่ะครับก็แล่นสองสี่เลย
อืมอำเภอเดช
อำเภอเดช
หอดเลยแม่นบ่
ฮอดเลยครับเส้นยางดีเลยเส้นสองสี่
บ่มีแดงมันบ่แดงยาวโอ้พาลูกไปแดง
ครับนี่มาถึงจังหวะพอดีครับบ่ทันได้ออก
แม่
ดวงดีเยอะ
ดวงดี
ครับ
คนหาจะพอตัวตน
อันคือมาถือครับ มานำ จี พี เอส บ่
บ่
พี่น้อง
อยู่บ้านเรา
บ้านแม่อยู่บ้านละยอด
บ่อ๋อ
บัดนี้เราไปเอาผัวอยู่วันไผ่
บ้านขอนแก่น
ก็เลยได้มา
ก็มาช่วยงาน
งานศพ
เพิ่นเลยบอกแนะนำมา
เพิ่นอยู่ทางวงหน้าเด้อไปไหนก็เลยนั่งมานั่งมาตามกัน
ครับ
ไอ้ต้องฝนก่อนนี่นี่น้องฝนตามหาเจนลาก็ตามหาตามหา
มันจะพ่อมันไผมันได้ลูก
ที่
ลำมันสันเนาะล่ะ ลำมันก็ป้อมบ้านย่าอยู่ใกล้ๆบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำมื้อ
อ่ะอ่ะ
พร้อม
ดีๆกัน
เอาไปพูดเนี่ยกินน้ำเด้อ
ฝนมันลงมาฝนมา
ยืนใกล้ๆเรื่อย
แม่มาเนี่ย พอไทยดิ
ตาตา
เอา
บ่ทายบ่ครับ
เอาไป
มาฮอดแล้วทายไปยัง
ไทยกันนะ
ครับ
พอดอกแม่น
มาไกลละ
เออมา
จากอำเภอบ้านไผ่
ไม่พอไทยนะพอไทยนะ
ปลอดภัยปลอดภัยค่ะไม่ได้ตรงกับนะหลานนะลูก
น้ำหลัง
น้องมาถ่ายตรงด้วย ถ่ายกองตรงเลย
ลูกคือผู้ใหญ่ก็อยู่
จริง
ไปไปทำงาน
ล่ำดีๆเด้อบัดนี้แม่สิไปติดต่อ บุญเดือนต้นน่ะ
ไอ้แม่ติวเรียก
ปรึกษาพี่น้อง
มาจ้างที่นั่งลาเนี่ยไป
จักแสนก็ลูกจังได๋มาไปล่ำ จักแสน
บอกตัวเลขว่าอะไรจ้ะแม่
โอ้คนเป็นหัวหน้ารับแม่นบ่
อันนี้สิกลับเลยเป็นบ่ครับบ้านไผ่เลยบ่
ค่ะ
ไปไปเลย
ก็อยากมาแวะมันมันมาไกลแล้ว
มาไกลแล้วก็ได้อยากมาแม่
ใกล้เติบอยู่เนาะประมาณสามร้อยโลบ่เนาะครับ
ล่ำดีว่าซั่น
สองร้อยกว่าโลบ่
ต้องออก
สามร้อยบ่
ครับประมาณนี้
สามร้อย
ถ้าถ้าพ่อนจังน้อยนี่สิดีเลยล่ะ
แหมก็พ่อนไปได้ละ
พ่อนให้ดิ้นดิ้นเลย นี่มันยืนอยู่หมองเก่าเนาะหมอยืนอยู่
หัวล่ำเกากันนี่ที่
มันต้องมันต้องดิ้น
หัวล่ำบันจาน โอ้บ้านนั่นน้องกู้ที
คนชั่วเต็มที่เลยแต่มันบ่ตีนบ่ล่ะคันมันตีนจังน้อย
มันเป็นมาดนิ่งใช่ไหม
นี่
เออมันมันเอกลักษณ์
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
ฟอดมีหลายแล้วฟอดมีหลายแล้ว
นี่กับหมอลำนี่นะครับ เสือลายๆข้างหลังนั่นเคยเบิ่งบ่น่ะ
ครับผมผมหมอลำกันครับงานคนบ่อย
อันผู้ใดสั่นคือประกาศอยู่ในอันทิ้งทุน ในโทรศัพท์ ในโทรทัศน์
อ๋อมีหลายคนครับ
หัวหน้าติหัวหน้าวง
แล้วก็แม่หมอลำซิ่งทุน
อยู่ทิ้งทุน
ครับผม
มีอายหนึ่งประกาศให้อยู่ด้วยล่ะ
อันนี้ก็เพื่อสิไปงาน
เพิ่นเว้าอยู่
ค่ะขอบคุณหลายด้วยค่ะแม่ค่ะพ่อค่ะขอบคุณหลาย
สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ดีเด้ รับงานได้หลายได้อลูกเด้อ
ฉลองอันวัดบ้านนิราชนั่นโน่นเนี่ย
เดี๋ยวเห็นบ้านหรอสิมาจ้างพี่เลย
จักมองแล้ว
จ้างได้ก็ได้ครับ โทรหาเพิ่นเลย โทรหามือหาเว้นคุยได้ราคาเลยครับ จากบ้านไผ่ครับ เอฟ ซี อำเภอบ้านไผ่
ไปแล้ว ไปไหวใช่
ไปหับอีสาน
บ่อ๋อ
บ้านไผ่แถวบ้านไผ่แถวบอระบือเนาะ
บ้านไผ่เมืองคนบลบือบลบือสารคาม
อันแถวมันแก้วหลายๆมั้ง
มันแก้วกะเพรา
มันแก้วบอระบือนะ
บ้านเราคือเอื่นมันแก้วกะเพรา
เป็นยังไงมื้อนี้ร่ำรวยบ่
ไม่ร่ำไม่รวยเลย
หลังจาก
เดี๋ยว
หวยออก
เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้นะครับยี่สิบบาทนะ
ท่านโหนนี่จะได้ก็บ่ดูเลขดีๆแหน่
ว่าขอสิมาเอาเงินน้ำเจ้าขอยขึ้นต่อเอาเงินมาให้เจ้ายี่สิบบาทนะแม่เฮ้ยตายแล้วเองได้ตายตายตายโอ้ยเหนื่อยดิกูไก่บ่เคียงเลยเหรอ
มือแรงครับ บ้านกุดประทาย
บังไฟด่ะ
ไฟล้านแอดเทวดา
ใช่ใช่
แปดท่อแปด
สนามเลย
ไล่สดป่ะ
นี่เขาไล่สด
เอามาตังมาดู
นี่นี่นี่พี่เลี้ยงลงหมดแล้วนี่
อ่ะบ่ได้ไปสนามกระทายพี่น้องเบิ่งแหน่เพิ่นไล่สด
นี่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 พี่เลี้ยงลงหมดแล้ว
ช่วงนี้ประเพณีบุญของไฟครับ
สั่ง
ไปเบิ่งกันได้ท่อแปดแอดเทวดา
สมมติว่าไฟล้านครับ
ไฟล้านเนี่ย
มันมีบังไฟกวดบังไฟกื้อขึ้นมามันก็เลยไฟล้านก็เลยกลายเป็นหน่อยไปเลย
โอ้คนเบิ่งหลายอยู่ไล่สดเนี่ยเนาะ
คนเบิ่งสองพันแปด
โอ้ไฟ
ผมไม่ใหญ่เนาะ
ไฟล้านนี่นี่ไฟใหญ่เด้อนี่
ไล่มือถือหมดเลย
แม่น
ธรรมดาโอ้โอ้หัวซัก
ได้ล่ะ
โอ้ยเพื่อสิจุดเพื่อสิ
เฮ้ยเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
เขาลงแล้ว
ลงแล้วก็จริงเถอะมึงเด้อหางเครื่อง
หางเครื่องหลายไหน
เครื่องแปดชั่วโมงหมดละ
แม่น
โอ้ยางออกไปมันก็บ่ทันจุดไง
บ่จุดง่ายดอก
เดี๋ยวไอ้หางเครื่องเขาอันนี้เขามาได้ต่อ
ตุบตับตุบตับเพื่อจะแล้วอีกผู้หนูอีก
เป็นช่วงประเพณีเดือนหกครับ ช่วงนี้บุญบั้งไฟหลายบ้านหลายหม่องหลายเมืองครับ
โอ้มองไปเอก
จุด
เบิ่งไปสอง
ขอฟ้าขอฝน
กับลูกถาบ
หมื่นสีบ่มี
บ่หมื่นสีบ่มีบั้งไฟล้าน
อันนี้เป็นอยู่อยู่ยโส
ยโสยโส
โอ้ยเทวดาหากินของจะโซติ
อ่ะหาไปเบิดแล้วเนาะบั้งไฟเขาไปเบิด
สูก็จะสู้เทวดาเป็นไข่อยู่ไส
ไข่ยโส
ไข่ยโสบ่
แม่น
อ้าวเขานึกว่าไข่แถวบ้านผมไม่ได้แจกเขามาหากินแถวบ้าน
ปูมันได้สามร้อยสิบปี
ปูมัน
ปูมัน
บังไฟล้านนี่กันเลยสามร้อยสิบถือว่าหลายบ่
โอ้ยหลาย
นั่นเขาจูดแล้วตัวน่ะอ่ะพาพี่น้องเปลี่ยน
หางเครื่อง
เขามีบ่
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจังหน่อยหนึงประเพณีบุญเดือนหกบ้านเฮาครับ
แสดงว่าบังไฟล้านหลายโชคดีสามสอง
อยู่ใกล้ๆนี่บ้างไงให้ได้นี่ ท่อแปดครับตัวนี้แปดนิ้ว อืม เรียกประหยัด ไล่สดเลยนี่ บรรยากาศไล่สด ว้ายขึ้นดีครับ
โอ้ยเพียงทีรีเลย
ขึ้นเที่ยงทีดีเลย
เกินป้าทอหา โอ
ขึ้นดีแฮง้แอดเทวดา
ย โอ้ยเนาะ
แม่นของแอดบ่
เออ
คนขึ้น
เกินป้าทอหาเพิ่งทีล่ะ
ขึ้นซื้อเอเหลียดเลย
โอ้ย
มื้อแลงพี่น้องพ้อกันครับทางอำเภอเดชอุดมครับ
นี่ยังไง
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
โอ้เป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจพร้อม
สิได้เก็บ
พูด
ของขึ้นรถเตรียมออก
เบิ่งพ่อ บ่มีไหล
เดินทางครับ
แน่นอนเอง
มื้อนี้วัน พฤหัส มีไหว้พระนำครับ
โอ้ยคอบ่ไหลเลยผมไปคอแปดบ่ไหลเลย เก่งโพด
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาถ้าเบิ่ง